สวัสดีครับท่าน ท่านสมาชิกที่มาติดตามช่องผมนะครับผมนะ วันนี้ผมจะมาเล่าตำนานที่ ผมเคยเจอมาแล้ว แล้วผมโดนอาถรรพ์แล้วมันนั้นแล้วมาด้วย ก็อาถรรพ์พุ่มพวงดวงจันทร์แหละครับ โอเค วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวมันเป็นไง เชิญรับฟังได้เลยครับ เรื่องมันมีอยู่ว่าวันที่สิบสามมิถุนา ช่วงนั้นมันก็ อ่ามันเป็น วันครบรอบยี่สิบแปดปีของพุ่มพวงดวงจันทร์ใช่ไหมใช่ไหมอ่าปีนี้ปีหกสามโอเค แล้ว วันนั้นผมก็ตัดต่อคลิป ของพุ่มพวงดวงจันทร์เป็นคลิปอ่างานศพผสมกับเสียง เสียงเสียงเทปลับ เทปลับก่อนที่พุ่มพวงเขาจะเขาจะสิ้นใจไปก่อนนะครับ แล้วซึ่งคลิปนั้นเขาบินไปแล้วโดยแอดมินแอดมินยอดรักเลยครับโอเคเข้าเรื่องต่อ ผมวันนั้นเสร็จผมได้คิด ลองดี ลองดีในห้องตัวเองเลยว่า ถ้าพุ่มพวงยังไม่ยังไม่ไปไหนขอให้ได้เจอสุดท้าย เฉียฝนตกฝนตกแบบคือตอนเย็นผมแบบ เมฆโล่งมากไม่มีวี่แววว่าฝนจะตก แต่อันนี้แบบผมพูดเสร็จปุ๊บ เปี้ยง ฟ้าร้องแล้วก็ฝนตกแบบฝนตกหนักมากแบบหนักแบบโคตรโคตรเลยแบบโอ้โหชิบหายแล้ว กูทำกูพูดเหี้ยลงไปเนี่ยแบบ แบบโอ้โห แล้ววันต่อมาผมก็ไม่คิดอะไรแบบ คือ ผมคือมันมันไม่มีเรื่องราวเลวร้ายอะไรแต่ว่าเรื่องโชค เรื่องรางนี่แบบมันซวยมากอะชีวิตแบบชีวิตช่วงสองสามวันที่ช่วงชีวิตสองสามวันน่ะหลังจากผมพูดเสร็จนะ ซวยซ้ำซวยซ้อนซวยมากๆแบบซวยแทบจะไม่ซวยแทบน้ำตาผมจะไหลแบบไหลมากอะร้องไห้อะ แบบว่า ถ้าวันนั้นผมไม่ไปลองดีไม่พูดคือแบบปกติผมเป็นคนนิสัยแบบเป็นคนปากจัดไงชอบแบบชอบด่าคนตามนิสัยปกตินะนั่นแหละ ทีนี้เป็นไงเจอของดีไปเลย โดนอาถรรพ์เขาเล่นเลยสิงานนี้โอ้โหแบบ อาถรรพ์เขาเล่นแบบเล่นแรงจริงๆนะอาถรรพ์เขาเล่นแบบเล่นแรงมากเล่นโหดด้วยนะครับขอเตือนสำหรับไอ้คนที่มันจะลองดีนะครับ ผมแนะนำครับมึงอย่าเลยครับอย่าเลยครับมึงอย่าแม้กระทั่งจะลองดีในห้องตัวเองเลยครับอ่ะขณะผมพูดลองดีในห้องตัวเอง อืม ฟ้าเปี้ยงโอ้โหแบบน่ากลัวมากแล้วก็ นี่ฝนตกแบบ น่าตกแบบตกหนักอะตกแบบพายุมึงมาแบบมึงเก็บกดมาจากไหนวะอารมณ์ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับเรื่องเล่าสั้นๆในวันนี้ก็ เป็นเรื่องราวในชีวิตผมเองเลยครับที่ผมได้เจอมา ใครที่ชอบเรื่องผีสางนางไม้นี่ก็ก็ต้องขอบคุณ ทุกคนที่รับชมรับฟังด้วยนะครับขอบคุณครับ